ต้นหวงต้นไหนครับ ต้นแบบไหนที่นกป่าหวง ครับ มันต้องขึ้นอยู่ประสบการณ์ แล้วก็การเรียนรู้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ สวัสดี FC ครับ ผู้ติดตามครับผม พบกับอาจารย์หนุ่มอีกแล้วครับผม ช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับ วันที่ 19 ครับผม 19 ธันวาครับ วันนี้ครับผม อยู่บ้านครับ วันนี้ครับวันหยุดอีกหนึ่งวันครับของอาจารย์หนุ่มครับผม ก็มีเรื่องราวดีๆครับ มาคุย สู่กันฟังครับผม เรื่องเกี่ยวกับนกเขาเรานี่แหละครับ เรื่องแรกที่จะคุยครับผม คือเรื่องคอนพะเนียดครับ นี่ครับคอนที่จะใช้ ให้นกเหยียบนี่แหละครับผม นี่ก็จะเปลี่ยนคอนครับวันหยุดครับผม คอนที่นิยมใช้นะครับผม นิยมใช้ใน เอาเป็นภาคกลางกันแล้วกันครับผม ภาคกลางที่อาจารย์หนุ่มอยู่นี่นะครับ เพชรบูรณ์ครับผม อันนี้เป็นตะโกครับผม เป็นไม้ตะโกครับ ไม้ตะโกครับผม ก็จะมีหลาย ชุดครับผม ก็ไม่ได้จะได้เปลี่ยนง่ายๆนะครับผม นะครับ ถ้าจะได้เปลี่ยนก็ต่อเมื่อ นี่ครับ หักครับผม ไอตัวที่นะครับ เสียบเข้าไปอย่างเงี้ยครับผม หักออกไปครึ่งนึงครับ อย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนต้องเปลี่ยนครับผม แต่ไม่ได้หักได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นตะโกขาวครับผม อันนี้ที่ให้ดูนี่เป็นตะโกดำนะครับผม อันนี้ครับจะเป็นตะโกขาวครับ มี2ชนิดครับผม สำหรับไม้ตะโก ทางภาคกลางนะครับ ครับให้ดูครับที่นิยมใช้ครับ คอนไม้ตะโกครับผม แล้วก็มาครับ อีก เป็น กระทกลกครับผม กระทกลกครับ นิยมใช้ครับผม เบาครับ เบาอยู่ครับผม กระทกลกนี่พอแห้งแล้วก็ พอได้ครับผม จะออกสี ดำๆครับ ตะโกก็จะดำครับ ตะโกดำก็จะดำกว่าครับผม ตะโกขาวก็จะมีครับ อันนี้เป็นกระทกลกครับผม ถ้าแก่ๆนี่ก็จะออกขาวๆครับผม แห้งแล้วครับ อีกหนึ่งคอนครับ ที่นิยมครับผม ที่นิยมใช้กันครับผม เพชรบูรณ์ก็พอมีครับ เพชรบนโคกครับผม ตามโคกตามอะไรครับ แถวป่าโคกเพชรบูรณ์ครับ เครือไส้ตันครับผม เครือไส้ตันครับ ครับก็จะเบามากครับผมมีรูครับมันจะเป็นรูครับผม มีรูครับมี เป็นป้องๆอย่างนี้แหละครับผม ยอดนิยมครับ ถ้าเราตัดอ่อนๆมาครับเครือไส้ตันนะครับพอแห้งแล้วครับมันจะออกผิวสีดำๆหน่อยครับผม แต่ถ้าเป็นเครือแก่ๆครับผม ก็จะออกขาวๆสวยมากครับผมน่าใช้ครับผม นี่ครับ ขอนยอดนิยมครับผม สำหรับใช้ ใส่พะเนียดให้นกเขา เหยียบเนี่ยนะครับผม ไอ้ที่เขา หาเป็นเครือพันธุ์เครืออะไรเงี้ยครับผม มันก็ใช้ได้เหมือนเรียบๆอย่างนี้ก็ใช้ได้ครับ แต่ที่เขาหากันที่เป็นเครือพันธุ์อย่างเงี้ยครับ มันเป็นศิลปะแล้วก็มีเสน่ห์ครับผม สวยสวยครับผม เป็นเอกลักษณ์เป็นอะไรเงี้ยครับผม พูดถึงนกเหยียบไหมมันก็เหยียบครับเขาว่าเหยียบดีครับในความเชื่อครับผม แต่ถ้าไม่มีเครือพันธุ์อย่างเงี้ยครับ เป็นล้นๆครับผมก็เหยียบดีเหมือนกันครับผม เหยียบดีครับเอาอีกต่อไปครับผมยอดนิยมครับ ก็คือ ไม้สแกครับผม ไม้สแกครับ ยอดนิยมครับอันนี้แห้งแล้วจะขาวครับผม ขาวครับผมแต่ส่วนตัวอาจารย์หนุ่มครับชอบคอนไม้สีขาวๆนี่แหละครับผม ชอบสีขาวครับ ก็จะเป็น ความเคยชินของใครของมันครับแล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านครับผม ความเคยชินความเชื่อมั่นในตัวเองครับผม ขอนขาวขอนดำ ไม้ประเภทไหนครับผมก็ หาใส่กันครับ เอาจบไปแล้วครับเรื่องคอนครับผม มาเรื่อง ความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมจะเชื่อจะเอาไปใช้ก็ได้ไม่เอาไปใช้ก็ได้ครับ แต่ ส่วนตัวแล้วอยากจะให้ สิ่งที่เคยทำมาเป็นประจำแล้วครับผมทำแบบนั้นแหละครับ อันนี้มาชวนคุยกันเล่นๆครับผมชวนคุยกันเล่นในวันหยุดๆนะครับ การแซมใบไม้กับพื้นชานนะครับผม อันนี้ก็มือดำหน่อยนึงครับผมเมื่อกี้นี้ไปท่อประปาหมู่บ้าน รั่วครับก็เลยไปคุยดินช่วยเขานิดนึงครับผม ครับพื้นชานครับผม การแซมใบไม้ครับบางคนก็ แซมเรียบไปเลยครับผมให้มันแจบไปเลยครับแจบไปอย่างเงี้ยครับผม แต่ส่วนตัวอาจารย์หนุ่มแล้วเวลาแซมแล้วครับผม อยากจะให้มี กิ่งไม้ใบไม้ครับขึ้นมายัน มายันกับ อยู่ใต้คอนนะครับ อยู่ใต้คอนให้มันอุยุอายะนะครับผม ชอบอย่างนั้นครับผมไม่ชอบเรียบไปครับ ครับส่วนตัวนะครับผม พอแซมใบไม้พื้นชานแล้วให้มันโผล่ครับให้มันโผล่ขึ้นมายันท้องคอนไว้นะครับผม ให้ใบไม้ตะเลิดขึ้นมา ปกคอนไว้นิดหน่อยนะครับประมาณนี้ครับผมจะชอบเป็นส่วนตัวครับผม ความเคยชินครับความเคยชินครับ ครับ ไม่ให้มันโผล่ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรครับผมเหยียบเหมือนเดิมแล้วครับผม เอาเรื่อง อันนี้ไปแล้วครับผม ครับมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งครับผม ก็คุยเพลินๆกันไปครับ กับวันหยุดครับผม ก็มา เรื่องต่อไปครับผม อีกสักนิดหน่อยครับเรื่อง การใส่นกครับการเลือกต้นไม้ครับผม การหาถิ่นนกครับผม การมองถิ่นนกครับ ก็มันจะเป็นประสบการณ์ครับของอาจารย์แต่ละท่านครับผม ของอาจารย์แต่ละท่านครับอันนี้มาบอกมาสอนกันไม่ได้ครับผมมันจะขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ ความคิด ความจินตนาการครับของแต่อาจารย์แต่ละท่านครับผม อาจารย์หนุ่มนี่จะอย่างนี้ครับผม บางทีจะไปใส่นกนี่ไปใส่ต้น บางทีผมเห็นนกมันโยนอยู่ต้นห่างออกไป อาจารย์หนุ่มว่ามันไปหลอกครับผมไปโยนหลอกอยู่แต่ถิ่นจริงๆครับถิ่นห่วงจริงๆครับมันจะอยู่เป็นเกาะ ขอบสระหรือว่าเป็นเกาะตามโพนตามอะไรที่ว่า มองดูเอาครับว่านั่นนะครับห่วงตรงนั้นแต่ว่า ดันไปโยนอยู่อีกต้นนึง ตบตาอาจารย์หนุ่มไม่ได้ครับผมนกป่าครับ ครับเก็บมาเยอะแล้วครับผม ไปโยนอยู่อีกต้นนึงแต่มองแล้วครับ มองภาพโดยรวมแล้วครับผมต้องห่วงตรงนี้ครับ แล้วไปใส่ จะเรียบร้อยจริงๆครับผม <laughs> นี่นะครับจาก มันจะเกิดจากประสบการณ์ครับกับ ช่างสังเกต ครับอาจารย์แต่ละท่านก็น่า จะพอรู้ครับผมแต่ว่ามันบอกเล่าบอกกล่าวกันไม่ได้ครับผมมันต้องขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านครับ แล้วก็ การใส่นกครับมันก็ไม่เหมือนกันครับผมบางทีเราใส่ต่ำ บางทีสมควรใส่สูงก็ต้องใส่สูงครับ ใส่ต่ำใส่ ต้นทึบต้นบางครับ แล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านครับการพรางพเนียดก็ไม่เหมือนกันครับผมหนาบางครับ แล้วแต่ความถนัดครับ ของ ใครของมันครับผม แล้ว เรื่องการสังเกตครับผม บางทีเราไปใส่ต้นนี้ไว้ครับผมไปใส่สักพักละไม่มีนกเข้าครับผม หูเราก็ต้องหูกับตาเรานะครับผม ก็ ต้องฟังครับผม ฟังแล้วก็มองครับผม ว่านกมีตัวอื่นห้าวอยู่ทางไหนอีกครับผม ถ้าไม่มีนกเข้าเราก็อย่าไปเสียเวลาครับ ก็ย้ายไปเลยครับผมย้าย ใช้การสังเกตเราครับผม เราจะได้ไม่เสียเวลาจะต้อง นกต่อเราจะได้ไม่เปลืองแบตมากครับผม บางทีเห็นมันคูอยู่ครับมันคูอยู่เอาไปใส่ปุ๊บ มันตื่นเราครับบางทีครับผม มันตื่นเรามันก็บินหนีไป บินหนีไปบางตัวครับพอได้ยินนกต่อมันก็กลับมาครับผม บางทีบินไปแล้วก็ไปเลยครับผมไม่กลับมาครับผม ครับมันเป็นอะไรที่ ต้องใช้ ประสบการณ์ล้วนๆครับผมการต่อนกครับมันมาบอกมาเล่ากันไม่ได้ครับว่า ต้นหวงต้นไหนครับ ต้นแบบไหนที่นกป่าหวง ครับมันต้องขึ้นอยู่ประสบการณ์ แล้วก็การเรียนรู้ครับผม ว่าต้นยังไงครับ นกป่าหวง เอาครับผม มีเรื่องมีราวครับมาคุยสู่ พี่น้อง FC ฟังกันครับผม ครับ มีความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ก็รับชมกันไปครับผมเพลินๆครับผม ก็ประมาณนี้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ของอาจารย์หนุ่มด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ